เอาละถึงเวลาไอ้เหี้ยมนุษย์โง่มันกลัวแมลงมันต้องให้กูมันจัดการให้ควายเฮ้ยอ่าดูมันปล่อยกูไว้อ้าไอ้เหี้ยเอากูลงไปด้วยไอ้เวทอ่ะมึงก็กลัวแต่แมลงกูเกือบล่วงมาตายงาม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 
อ่ะเฮ้ยเหี้ย ตัวเหี้ยเหรอวะน่ะก็ซิล่าหรือเปล่าโอ้โหตกใจ
เหมือนได้กินหนูอ้วนแถวนี้
หนูอ้วนพ่อไงควาย
อะไรนะใครด่าว่าควายนะมึงอะ
ดมอะไรนะฮะลูกหืมทำอะไรนะ
กูโดละไอสัตว์โมเตนดูกู <laughs> โดแม่ง
อะไรในคลิปเหี้ยอะไรเนี่ยอะไอหนวดทำอะไรวะ อ๋อลูกปิงปองก็ใส่อย่างนี้โอ้เป่าโอ้ยอย่าตกใจ
แมวของผมฉลาดที่สุดในโลกครับลองดูได้เลยอย่าจับนะลูกนะวางไว้ตรงนั้นแหละ
มึงแพร่มเหี้ยอะไรเนี่ย เรามาทดสอบนะคะว่าแมวหนูฉลาดมากเลยค่ะอัตราหนูเลยลูก
มึงดูการ์ตูนเยอะเมื่อคืนแม่งเดินทั้งคืนกูก็นึกว่าผีหลอกตัวเหี้ยอะไรนะโอ้โห กูว่าแล้วอะเอา
ฉันว่าแล้วใครแอบมากินขนมในโหลของฉันแกงสินะมามามาแดกมากินเลยไหนหลักฐานไหนหลักฐานครับไอ้ปลาหมอสีวันนี้จะแดกมึงจะแดกมึงไอเวนมามองหน้าม
องหน้า
โอ้ยโอ้ยกัดมึงกูเหี้ยไอ้ปลาหมอเวน
แมวควาย
โอ้ยมือมือกู
อย่าเอามือสกปรกมาจับกูไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูเห็นมึงเอาไปใช้จกจิ๋มอีเวนอย่าเอามาใกล้กูไอ้เหี้ยเสนียดจังไรอีส้นตีนอีเวนอีหาอีเหวอย่ามาจับอาหารให้กูกินน้องมีผัวหรือยังจ้า
พี่นั้นยังไม่มีใคร ไข่พี่ก็ยังไม่ตัดเรามาฟัดกันไหมน้องเอ๋ย
กูตัวผู้นะพี่ก็ไม่เกี่ยงจ้าม
ากอดอยู่ได้ไม่กินสักทีนึงเน่าหมดแล้วทิ้งนะลูก
ไอ้เหี้ยมึงมาทำอะไรฮะกูให้น้องสีสวัสดิ์ข้างบ้านน้องเขาไม่อยู่ช่วงนี้มึงนี่มันเลวจริงกูสาเก็บไว้ให้น้องเขาอีเวนมึงซื้อไปกูใหม่เลยนะเหี้ยมันเปื้อนถังขยะหมดแล้วมามาเดี๋ยวนี้
เกิดเป็นแมวมันคู่กับกล่องอยู่แล้วอะชึบ
อุ้ยลืมไปไม่ได้ตัวเล็กเหมือนแต่ก่อนแล้วโอ้ยเออเล่นน้ำสนุกจังเลยสนุกจังเลยเอ้ยหยุดเออขอโทษครับกูไม่ชอบน้ำมึงรู้เปล่าพี่หยุดเล่นบูจะไม่ทำแล้วครับนี่มันเสียงบ้าอะไรกันวะเนี่ยฮะโอ้โห นายรู้หรือเปล่าฮะ
ไม่รู้ มันทำเหี้ยก็ไม่รู้
เอา ทอมแกมาอยู่ทำอะไรในนี่เนี่ยฮะ แกออกไปได้ยังไงล่ะฮะทอม แกเนี่ยมันเป็นแมวที่โง่จริงๆเลยนะโอ้ยฉันละสงสารเอาออกมาทอม
มึงรู้ว่ากูโง่
และมึงไม่มาช่วยกูเลยควายและนี่คือวิธีที่ทำให้แมวสารภาพความจริง
แกไปเที่ยวไหนมาฮะเมื่อคืนผมไปเที่ยวบ้านสีสวัสดิ์นะครับผมเดินเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆผมก็เจอแมวตัวหนึ่งที่สีสวยๆแล้วผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ไซคอเธอไปหนึ่งทีแต่ผมก็ลืมว่าผมตัดไข่ไปแล้วผมก็เลยไม่ได้ซี่เธอครับ
วิธีฝึกแมวยืนสองขานี่เลย
โอ้ยเหี้ยอะไรติดมึงวะเฮ้ย ถุงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอออยากจะเอาออกแต่มันออกไม่ได้เออต้องยืนขึ้นแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูยืนเองวะเฮ้ยยืนออโต้ไอ้เหี้ยกูไม่เคยยืนสูงขนาดนี้กูกลัวความสูงเฮ้ยเอากูลงไปพี่นอนกูแท้ๆมึงเข้ามาแย่งกูนอนไอ้เหี้ย
เชิญทีมออโต้อุ้ย อาหารอาหารอาหาร
อาหาร อาหาร
ข้าว
ข้า อาหารอาหาร
ข้าวข้าว
ข้าวมาข้าวมาแล้วข้าวมาแล้วไอ้เหี้ยข้าว
โอ้โหชิบหาย ตอนนี้ไอ้มนุษย์มันกำลังงงว่ากูทำอะไร แล้วมันก็ต้องงงอีกว่ากูทำเพื่ออะไร แล้วมันก็จะเอ็นดูกูแล้วจากนั้นอ่ะ อ่ะ ร้องเพลงเฉยเลยอ่ะ มึงต้องให้อาหารกูแล้วไอ้สัตว์ตอนเนี้ยมันกินได้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ย กินแล้วเจ็บไม่น่ากินได้ แบบหลีกทางหน่อยจะทำความสะอาดไอ้แมวอ้วน
อะไรนะว่าไงนะมึงพูดว่าไงนะ
หลีกทางไอ้แมวอ้วน
ไม่เจอตัวผู้มานานแล้วต้องสักหน่อย <laughs> กำลังฟินแล้ว โอ้โอ๊ยถ่ายไว้ตอนไหนอะ
แต่เริ่ม
ช่างมันนะกูไม่แคร์เป็นแมว <laughs> ต่อขำเหี้ยอะไรควาย ที่มึงยังทำเลยมึงสอนกูเองเนี่ยอีเวน เลียหัวนมนั่น ทำทุกอย่างที่มึงทำมาอีเวน ฟินดีเหมือนกันนะเนี่ย ขำเหี้ยอะไรฮะ ที่มึงทำกูยังไม่ขำมึงเลย
หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฮาเกตและฝากไปติดตามน้องเหมียวเหมียวจาก TikTok ด้วยนะครับผมกดกด add และตามด้วยชื่อน้องเหมียว TikTok
ทั้งน่ารักน่าหยิกน่าตี ไอเหมียว